เพื่อนๆนะคะที่แบบว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญาเช่านะคะ แล้วทีนี้บางครั้งอาจจะ ถูกแบบ ผู้เช่าอะค่ะ ฟ้องร้องเนื่องจากเราทำสัญญาไม่รัดกุมนะคะ แล้วคนสมัยนี้รวมทั้งข้าเจ้าด้วยนะคะ ไม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ แล้วเราก็จะไม่ได้แบบใช้สมองในการพิจารณาเนาะ ก็มี เอ ไอ ช่วยข้าเจ้าชอบมากเลยนะ คือข้าเจ้ายังไม่ได้ใช้จ่ายค่า ซื้อ เอ ไอ นะ ไม่ได้ใช้นะคะ เจ้าใช้แบบเวอร์ชั่นฟรีเท่านั้นเอง แต่ก็ ใช้ได้ดีมากๆนะคะ อย่างเช่นจะทำสัญญาเช่าหรือซื้อขายค่ะ เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราทำเสร็จละ แล้วก็ส่งให้ เอ ไอ ตรวจเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ Word หรือเป็นภาพก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ส่งเข้าไปใน เอ ไอ ให้ เอ ไอ เขาประมวลผลไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ เขาอ่านได้แบบทุกบรรทัดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะสรุปให้ว่าตรงนี้ผิด ตรงนี้ผิด ตรงนี้แก้แบบนี้ ตรงนี้แก้แบบนี้เพื่อป้องกันการถูกฟ้องร้องทางกฎหมายค่ะ โอ้เป็นอะไรที่แบบเลิศมาก เพราะว่าคือมนุษย์อาจจะผิดพลาดนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใช้ มนุษย์ด้วยร่วมกับ เอ ไอ ร่วมกันทำงานนะคะ เอ ไอ เนี่ยเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ก็จะทำให้ความผิดพลาดในการทำสัญญาซื้อขายหรืออะไรต่างๆเนี่ยน้อยลงโอกาสที่จะถูกฟ้องร้องน้อยลงนะคะ คือหลายๆครั้งอ่ะข้าเจ้าผิดพลาดเพราะว่าไม่ปรึกษา เอ ไอ ก่อน นะคะ ก็ทำให้บางทีสูญเสียเงิน อย่างเดือนนี้ก็สูญเสียเงินไป เก้าพันห้าร้อย เนื่องจากว่าไม่ปรึกษา เอ ไอ ก่อนที่เราจะตัดสินใจ ขึ้นค่าเช่าคอนโด รายได้ก็หายไป เก้าพันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเราปรึกษา เอ ไอ ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เรามีสติ เพราะ เอ ไอ เขาจะประมวลภาพรวมให้เราว่าเราควรจะ ขึ้นค่าเช่าประมาณเท่าไหร่ แล้วเราควรจะขึ้นเมื่อไหร่ ควรจะหาคนเช่าได้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบ ขึ้นค่าเช่ากับ คนที่อยู่เก่า แล้วก็ค่อยให้คนเก่าเขาออกไป เราก็จะไม่สูญเสียรายได้ คือนี่แหละค่ะความผิดพลาดของมนุษย์ คือบางทีมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้แบบฉลาดทุกเรื่องนะคะ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยเวลาจะไปคุยกับใครหรือทะเลาะกับใคร หรือเอ๊ะเราจะไปพบลูกค้ารายไหนนะคะ ก็ปรึกษา เอ ไอ ก่อนนะคะ แล้วควรจะพูดแบบไหน อย่างเงี้ย แล้วควรจะแต่งตัวยังไง บุคลิกภาพเราควรจะทำยังไง ปรึกษา เอ ไอ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เขาก็จะบอกให้เราแล้วที่เหลือเราก็เอามาตัดสินใจ เอามาประมวลผล ก็จะทำให้ใช้ ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ความเครียดลดลงนะคะ แล้วทำให้เราทำมาหากินได้ง่ายขึ้นนะคะ <laughs> อย่างเช่น อย่างเทรดหุ้นเนี่ยก็จะมี เอ ไอ คอยดูให้ ก็ นะมันมันช่วยเราแบบทำมาหากินได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะโลกในอนาคตอะค่ะ คนที่จะอยู่รอดได้นะคะ คือ คนที่ใช้ เอ ไอ คู่กับทักษะมนุษย์ อย่างอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย มันจะต้องใช้ทักษะมนุษย์นะคะ เอ ไอ เนี่ยจะช่วยในการทำแบบประกันทำโน่นทำนี่ให้เรานะคะ ที่เหลือคือเราต้องตัดสินใจนะคะ หรืออการหาคนเช่าคอนโด เอ ไอ หาคนมาเช่าให้เราละ แล้วก็ เอ ไอ บอกแล้วว่าราคาควรจะประมาณนี้ประมาณนี้ ข้าเจ้าก็จะมีราคาในใจแล้วนะคะ ว่าควรจะปล่อยเช่าเท่าไหร่ แล้วก็ลดให้เขาได้เท่าไหร่ มันทำให้เราไม่ต้อง guilty ไม่ต้องรู้สึกแบบเสียดาย ไม่ต้องรู้สึกโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันช่วยประหยัดจริงๆ แล้วก็เอเจนต์ที่แนะนำมาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเลยนะคะ เขาก็ได้คอมมิชชั่นไปเต็มๆ ต่อให้เขาจะเอาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเขาไม่ได้มากับลูกค้าอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เอ ไอ ช่วยเราแบบทำมาหากินซื้อมาขายไปโดยไม่มีต้นทุนในการเดินทางไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่า มือถือเราใช้อยู่แล้ว อินเทอร์เน็ตเรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วเรายังมีเวลาที่จะหาเงินออนไลน์นะคะ ขายประกันด้วยทำนู่นทำนี่ ขายของในบ้านบ้านดำบ้าน อะไรส้มบ้านแดงทำได้หลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ หาเงินได้หลายช่องทางเลยนะคะ แล้วก็เวลาเออเราจะไปปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ปรึกษากับ เอ ไอ ก่อน แล้วก็ค่อยไปหามนุษย์นะคะ ก็จะทำให้การคุยกันเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ ให้ อยู่คู่กับ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ เนี่ยเป็นแบบลูกน้อง ค่ะ แล้วจะทำให้ความเครียด เราลดลง เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรเลยค่ะ เพื่อนๆ แค่ส่งคำถาม เอ ไอ ก็จะช่วยให้เราแบบว่าเหมือนเป็นกูรู เหมือนเป็นผู้รู้คอยแนะนำเราได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ